โอเคครับ อย่างนั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มดูวิธีทำในข้อที่ 1 กันเลยนะครับ สำหรับข้อที่ 1 นะครับผมโจทย์บอกว่า วัตถุครับเคลื่อนที่ในแนวตรงนะครับไปข้างหน้าเป็นเวลา 10 วินาทีครับผม อันนี้แนะนำนะครับเวลาทำนะครับอยากให้นักเรียนทำให้เป็นนิสัยเนาะเจอตัวแปรขีดเส้นใต้แล้วเขียนเลเบลตัวแปรไว้นะครับผม ทำแบบนี้ให้เป็นนิสัยทุกข้อนะครับมันจะช่วยทำให้เราทำข้อสอบได้เร็วขึ้นนะครับผม วัตถุเคลื่อนที่ไปในแนวตรงไปข้างหน้าเป็นเวลา 10 วินาทีครับนี่คือเวลาครับได้ระยะทาง 75 เมตรเนาะก็ นักเรียนน่าจะชินกับตัว s มากกว่าละกันใช้ตัว s ละกันนะครับในขณะนั้นน่ะ ในขณะนั้นนะครับมีอัตราเร็วนะครับ2เมตรต่อวินาทีนะครับอันนี้ก็คือตัว v นั่นเองนะครับผม โดยตลอดช่วงเวลาการเคลื่อนที่นี้วัตถุเคลื่อนที่ช้าลงด้วยความเร่งคงตัวครับ โจทย์อยากรู้ว่าไอ้ความเร่งนั้นน่ะมีค่าเท่าไหร่ครับในหน่วยเมตรต่อวินาทียกกำลังสองนะครับ คือมีวัตถุก้อนหนึ่งครับเคลื่อนที่ไปข้างหน้านะครับได้ระยะทางทั้งหมดเนี่ย75 เมตรครับ แล้วเคลื่อนที่ทั้งหมดเวลาทั้งหมดเนี่ย10 วินาทีครับ โดย ขณะนั้นนะครับคำว่าขณะนั้นก็คือขณะที่เคลื่อนที่ได้75 เมตรเนี่ยรถยนต์นะครับมีความเร็ว2เมตรต่อวินาทีครับก็คืออยู่ตรงนี้นะเนี่ย รถยนต์จะมีความเร็ว2เมตรต่อวินาทีครับ แล้วเขาให้หาความเร่งครับผม ก็สำหรับข้อนี้เนาะการที่ เขาบอกว่าเคลื่อนวัตถุเนี่ยเคลื่อนที่ช้าลงครับคำว่าเคลื่อนที่ช้าลงเรารู้ได้ทันทีนะครับว่าความเร่งจะต้องมีทิศตรงข้ามกับความเร็วเนาะอันนี้เป็นคอนเซ็ปต์ที่นักเรียนต้องรู้นะครับการที่วัตถุจะมีความเร็วลดลงได้ความเร่งกับความเร็วจะต้องมีทิศตรงกันข้ามกันนะครับผมในเรื่องการเคลื่อนที่แนวตรงเนาะเพราะฉะนั้นเรารู้เลยว่าความเร่งเนี่ยน่าจะไปตรงกันข้ามนะครับอยากรู้ว่าความเร่งตรงนี้จะมีค่าเท่าไหร่นะครับผม เพราะฉะนั้น โจทย์อยากหาความเร่งครับเราก็สามารถแทนสูตรการเคลื่อนที่แนวตรงออกได้เลยนะครับมี v มี t มี s หา a ครับเราก็ใช้ s เท่ากับ vt ลบเศษ1ส่วน2 at ยกกำลัง2ครับ s เท่ากับ vt ลบเศษ1ส่วน2 at ยกกำลัง2เนาะ ถ้าสมมุติว่าเราให้ทิศเดียวกับการเคลื่อนที่เป็นบวกนะครับก็คือทิศไปด้านหน้าเนาะของวัตถุเป็นบวกนะครับ s ก็คือบวกครับ75ครับ v คือ2ครับ t คือเวลาครับ10วินาที ลบด้วยเศษ1ส่วน2ครับ a คือสิ่งที่เราหา t คือ10ยกกำลัง2ตรงนี้ก็ทำการคิดเลขได้เลยนะครับผมก็จะเป็น75ครับเท่ากับ20แล้วก็ลบเนาะ10กำลัง2ได้100หาร2ได้50นะครับ 50a นะครับผม ตรงนี้ก็แก้สมการต่อนะครับก็จะได้55นะครับผม หารด้วยลบ50เท่ากับ a ดังนั้น a ก็ต้องเท่ากับลบ 1.1 ครับเมตร per sec square ครับลบ 1.1 เมตร per sec square เอ้าคำตอบออกมาติดลบสมเหตุสมผลไหมครับ คำตอบก็คือ สมเหตุสมผลนะครับเพราะเราให้ทิศเดียวกับการเคลื่อนที่เป็นบวก ความเร็วลดลงแสดงว่าความเร่งควรมีทิศตรงข้ามกับการเคลื่อนที่ เราให้ทางนี้เป็นบวกความเร่งควรจะไปทางนี้ความเร่งควรจะออกมาติดลบมันก็ติดลบจริงๆครับแสดงว่าสมเหตุสมผลแล้ว แต่ข้อนี้เขาไม่ได้ถามความเร่งเนาะเขาถามขนาดนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยเอาเฉพาะขนาดเพราะฉะนั้นก็เลยตอบข้อที่3นะครับผม อันนี้ก็คือข้อที่1นะครับผมในเรื่องการเคลื่อนที่แนวตรงในเรื่องของสูตรการเคลื่อนที่เนี่ยมันจะมีด้วยกัน2กรณีเนาะอันนี้เพิ่มเติมเนื้อหานะครับเผื่อนักเรียนคนไหนแยกไม่ออกนะครับคือมีนักเรียนหลายคนเนี่ยสับสนว่า เมื่อไหร่ที่เราจะใช้5สมการการเคลื่อนที่แนวตรงเมื่อไหร่ที่เราจะใช้V เท่ากับ S ส่วน T บางทีนักเรียนแบบแยกไม่ออกนะครับอันเนี้ยในเรื่องของพวกสมการการเคลื่อนที่ที่เป็นค่าณขณะหนึ่งนะครับไม่พูดถึงพวกค่าเฉลี่ยเนาะคือมันจะมี2กรณีครับ คือ1ครับ A เป็น0ครับ A เป็น0คือว่าความเร็วคงตัวครับ V คงตัว โอเคเนาะความเร็วเป็น0หรือว่าไอ้ความเร่งเป็น0หรือว่า v คงตัวนะครับสมการที่เราใช้มีแค่สมการเดียวครับคือ v เท่ากับ s ส่วน t นะครับคือ v เท่ากับ s ส่วน t นะครับผม กรณีที่โจทย์บอกว่าวัตถุความเร็วคงตัวหรือว่าไม่มีความเร่งเนี่ยสมการการเคลื่อนที่แนวตรงเราใช้แค่สมการเดียวเนาะ v เท่ากับ s ส่วน t ครับ แต่ถ้าโจทย์บอกว่าความเร่ง ไม่โจทย์บอกว่าในเงื่อนไขที่2เนาะในเงื่อนไขที่ว่าความเร่งไม่เท่ากับ0และความเร่งคงตัวด้วยนะครับ ความเร่งต้องคงตัวด้วยนะถ้าความเร่งไม่คงตัวคือความเร่งมันเพิ่มขึ้นลดลงตลอดเวลานะครับผมเราจะใช้ไอ้5สมการอันนี้ไม่ได้เนาะซึ่งมันก็จะเป็นถ้าในกรณีที่ความเร่งไม่คงตัวเนี่ยมันอาจจะต้องมีเรื่องของแคลคูลัสมาเกี่ยวข้องนะครับหรือว่าจะต้องมีกราฟมาเกี่ยวข้องเนาะ สำหรับกรณีที่ความเร่งคงตัวและไม่เท่ากับ0นะครับสิ่งที่เราใช้จะมีด้วยกันทั้งหมด5สมการเนาะอันนี้นักเรียนจะต้องจำให้ได้นะครับ s เท่ากับ u บวก v ส่วน2แล้วคูณ t นะครับ s เท่ากับ ut บวกเศษ1ส่วน2 at กำลัง2ครับ s เท่ากับ vt ลบเศษ1ส่วน2 at กำลัง2นะครับผม V เท่ากับ U บวก AT นะครับผม และ V กำลังสองเท่ากับ U กำลังสองบวก 2AS นะครับผม 5 สมการนี้นักเรียนจะต้องบังคับจำได้นะครับ เพราะว่า 5 สมการนี้มันใช้กับหลายเรื่องเนาะ การเคลื่อนที่แนวตรง โปรเจกไทล์ก็ไปเชื่อมได้ เรื่องของสนามไฟฟ้าก็เอาไปเชื่อมได้นะครับผม เพราะฉะนั้นพื้นฐานตรงนี้จะต้องจำได้นะ จะต้องจำได้นะครับผม ข้อนี้ก็เลยตอบข้อที่ 3 นะครับ ประมาณนี้ครับผม